ฮายาเตะ ซาต้า ซินเนเทีย ฟอเรนติโน โตโร่ หรือจะสู้โกเวราวิทสกัดไมน่าและเซลฟี่แต่ที่กล่าวมาทั้งหมดอะแค่ไมน่าตัวเดียวก็พอแล้ว <laughs> เอาละค่ะ แล้วก็ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกม อาร์ โอ วี อย่างเป็นทางการนะคะเริ่มแรกมาก็ขอเหาะเหินเดินอากาศไปลงเลนกลางก่อน แน่นอนนะคะว่าโรมกับเมดเนี่ยมันเป็นของคู่กัน และตอนนี้นะคะคุณกิติคะอีฉันเนี่ยขออนุญาตรายงานข่าวสดจาก buff red ของศัตรูนะคะ buff แดงไม่มีใครอยู่เลยค่ะ ทางโล่งโปร่งสะดวกมากขออนุญาตตี buff red นี่ค่ะ รับรองได้เลยนะคะว่าเราจะได้ red อย่างแน่นอนค่ะ เกี่ยวเธอนะแม่เกี่ยวช้าช้าเกี่ยวเธอนะแม่เกี่ยวอะ carry จะมาเอาไหมคะ red อ่ะถ้าจะเอาก็รีบเอานะคะ เอาไปเลยค่ะว้ายแล้วฮายาเตะเข้ามาอย่างนี้ก็สวยเลยสิคะโอ้ flick ว่าวอันมาค่ะก็ flick ตามเลยค่ะนี่แน่ก็ให้มันรู้ซะบ้างนะคะว่าไผเป็นไผ จำเอาไว้เป็นบทเรียนนะคะ ว่าอย่ามายุ่งกับ carry พี่ค่ะน้องเอาแล้วตรงนั้นก็มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นอีกแล้วคะนกกระยางไล่จิกเหรอคะนั่น ถ้าคุณพี่กล้าที่จะหอบสังขารเข้ามาในบ้านน้องขนาดนี้ น้องก็ขออนุญาตใช้เคียวเกี่ยวมาส่งคุณพี่กลับธรณีไปเลยแล้วกันนะคะ เมื่อเหตุการณ์สงบสุขแล้วเราก็มาตีปูกันค่ะอะยังไงคะยังไงคะตรงนี้จะเอายังไงคะจะสู้หรือไม่สู้จะมายึกยักยึกยืออะไรกันคะ เออเอาสิคะเซลฟิตอีฉันก็เปิดก่อนเลยค่ะก็วิ่งหนีหางจุกตูดกันไปเลยสิคะเอาเลยค่ะในเมื่อศัตรูไม่อยู่นะคะเราก็ต้องตี Holy Dragon กันนะคะไปค่ะเริ่มปฏิบัติการค่ะอย่านะคะอย่านะคะใครหน้าไหนเข้ามาอีฉันเกี่ยวหมดไม่สนลูกใครเลยนะคะ อ้าวคุณพี่คะแล้วคุณพี่มา act โชว์กล้ามอะไรตรงนี้คะคุณพี่อยากจะโชว์กล้ามก็ไปนู่นค่ะไปเยี่ยมโอ้ยแล้วทำไมตอนนี้เหตุการณ์บ้านเมืองมันสงบสุขขนาดนี้ล่ะคะไม่มีใครจะมาบวกมาเบิกอะไรกันเลยเหรอคะเนี่ยเคียวหนูจะขึ้นสนิมแล้วนะคะพี่ว้ายผู้ชายผ่านมาแบบนี้ก็ต้องกระโจนเข้าไปหาแล้วก็จัดการให้อยู่หมัดไปเลยละสิคะ พี่ชอบไหมคะสองรุมหนึ่งอ่ะว้ายพูดยังไม่ทันขาดคำเลยผู้ชายมาอีกแล้วว้ายแต่ว่ารอบนี้ทันโทษค่ะไม่มี skill เลยค่ะคุณแม่อ๋อ my god เออขออนุญาตก่อนนะคะเออเพื่อนสาวค่ะขออนุญาตตัวใครตัวมันก่อนนะคะตอนนี้ไม่ไหวจริงๆค่ะ <laughs> ไม่เหลือ skill เลยค่ะขอโทษด้วยนะคะแล้วก็นั่นอะไรอีกอะคะตรงนั้นนะโอ้ยวุ่นวายเหมือนลายตุยวันแรกสุดๆไปเลยทำไมแก๊งสาวๆแก๊งชะนีทีมฉันมันโดนมาลุมมาตุ้มกันบ่อยจังวะนี่แหละค่ะสงสัยความสวยเป็นเหตุเหตุเกิดจากความเหงาที่ทำให้เราต้องตีมันม่วงเอาละค่ะตอนนี้นะคะกำหนดลมหายใจค่ะนิ่งเข้าไว้ค่ะเพื่อที่จะเกี่ยวศัตรูแล้วเราก็ถึงเวลาแล้วค่ะที่เราจะต้องออกไปเกี่ยวแต่ว่า <laughs> เกี่ยวว่าว <laughs> แล้วโดนล็อกอ้าวโอ้ไม่รอดแน่โอ้แต่ยังรอดอยู่อ๋อได้ค่ะยังรอดอยู่อ้าวทำไมแต่เพื่อนเราเป็นห่วงเพื่อนอ้าวว้าว โอเคค่ะ อย่างน้อยก็โล่งใจ ถ้าเพื่อนบอกว่าดีก็แสดงว่าเราไม่ได้ทำอะไรพลาดนะคะ <laughs> อยากกินนกย่างจังเลยค่ะ อยากกินนกย่าง อยากกินนกย่างค่ะ อยากกินนกย่าง นกย่างค่ะ อยากกินนกย่าง มันหิวนกย่างค่ะ อยากจะกินนกย่าง มานี่สินกย่าง มานี่ ขอกินหน่อย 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 เอออยากกินต้องได้กิน <laughs> เอาละค่ะ หนูกำเนิดเกิดใหม่มาแล้วค่ะทุกคน เมื่อกี้ได้กินนกย่างไปเลยเรียบร้อย อิ่มท้องอิ่มใจ พร้อมจะออกไปสู้รบปรบมือแล้วค่ะ หน้าที่โรมที่ดีก็คือการเช็คพุ่มนะคะ นี่แน่ จะมีหรือไม่มีก็เช็คไปก่อน เอาละค่ะในท่านตอนนี้อีฉันเห็นตำแหน่งของศัตรูกำลังมุ่งหน้ามาหาเราแล้วค่ะ คุณอย่าได้คิดว่าคุณจะสามารถใช้ปีกนกกระเรียนคู่นั้นมาสัมผัสตัว carry อีฉันนะคะ ใครจะขิดก็ได้แต่ต้องไม่ใช่ carry ลูกรักดิฉันค่ะ ดูแลขนาดนี้มีทิปให้พี่สักสี่พันไหมจ๊ะ พุทโธบังตา พุทธังบังตายุบหนอพองหนอ อย่าให้ศัตรูเห็นเรา แล้วก็ซุ่มออกไปโจมตีฉันนี้ เรียบร้อยเสร็จไปอีกหนึ่ง <laughs> อ่าเอาอีกแล้วนะคะ เจอกันอีกแล้วนะคะ ดวงมันจะสมพงษ์อะไรกันขนาดนี้คะเนี่ย ถ้าดวงมันจะสมพงษ์กันขนาดนี้ ขออนุญาตท้ารบสักรอบหนึ่งได้ไหมคะ มันนี่เลยค่ะ ขออนุญาตเกี่ยวนะคะ แล้วก็ขออนุญาตล็อกขออนุญาตใช้ทุกอย่างเลยค่ะอ๋อ แต่ว่าชีบินค่ะชีบินอ๋อชีกระพือปีกขอโทษนะคะ อันนี้จบศาสตร์การเรียนเป็นกระหังมาหรือเปล่าคะกระพือปีกเก่งมากเลยนะคะคุณเพ่ไม่คุ้นเคยกับชีวิตที่สงบขนาดนี้มาก่อนเลยค่ะ รู้สึกว่ามันเงียบเกินไปแล้ว ว้าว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 ตรงนี้บวกกันเหรอคะนี่แหละค่ะสิ่งที่ฉันใฝ่ฝันบวกกันไปเลยค่ะเออนั่นแหละ อีฉันชอบอะไรแบบนี้ค่ะ รู้สึกว่ามันมีสีสันไปเลยค่ะเพื่อนๆอย่าทำให้อีฉันต้องผิดหวังค่ะ อ่านั่นแหละค่ะ ว้ายตรงนี้เขามีการช้อปปิ้งอะไรกันเกิดขึ้นนะคะ ขออนุญาตมาเดินชิมเดินช็อปด้วยได้หรือเปล่า ขอบ้างได้ไหมแล้วขอบ้างได้ไหมอยากจะชิมอยากจะช็อปบ้างอะค่ะ โอ้ยหนีกันไปหมดเลยไม่ได้ชิมไม่ได้ช็อปเลยค่ะเนี่ยลงไปเอา Dark Slayer ก็ได้ค่ะ แล้ว Dark Slayer นี่ก็ไม่ได้ดูเหมือนมังกรเลยนะคะ เหมือนจิ้งเหลนค่ะ ยาวเชียตัวน่ะ จะมีใครผ่านมาไหมนะ จะมีใครผ่านมาหรือเปล่า โอ้โห และตัวที่ผ่านมาก็คือ <laughs> โตโร่ ไม่ต้องกลัวนะคะ carry ลูกแม่ตรงเข้าไปเลยค่ะ ไม่ต้องกลัวนะคะลูกแม่จะปกป้องดูแลลูกเองทุกๆอย่างค่ะ ไม่ต้องกลัวนะคะ ใส่เดี่ยวมันไปเลยค่ะใส่ damage ไปเลยค่ะอ๋อนั่นแหละทำดีมากค่ะลูกสาว เป็นลูกแม่มันต้องเลือดนักสู้ค่ะ นั่นแหละค่ะ เข้าไปอีกค่ะ เอาเลยค่ะอ๋อ นั่นแหละค่ะ จุดจบของคนมั่น ในเมื่อสถานการณ์เริ่มค่อนข้างที่จะเงียบเหงา งั้นเราก็ลงมาเคลียร์ creep lane ดีกว่า สวัสดีจ้าเจ้าคลิปตัวน้อย ขออนุญาตปลิดชีพพวกแกหน่อยนะจ้า และทำไมพอเวลาที่ดักพุ่มมันก็ไม่เห็นจะมีใครผ่านมาบ้างเลยล่ะเนี่ยโอ้ยว้าย mayday ค่ะ mayday carry ลูกรักอีฉันกำลังจะโดนโตโร่สวบไส้ค่ะไม่ได้นะคะ ไม่ว่าใครหน้าไหนก็ห้ามมายุ่งกับ carry ลูกรักอีฉันนะคะ อีฉันทำหน้าที่เป็น roam ค่ะ เพราะฉะนั้น carry ลูกรักอีฉันจะต้องปลอดภัยแล้วก็ได้ kill ค่ะ ถึงลูกไม่ใช่สายเลือดในอก แม่ขอฟูมฟอก ดังดวงพมรนะ เออเอาเหอะค่ะ ถ้าใครจะไปคิวต่อก็เอาเลยค่ะทำไว้ให้แล้ว แต่จังหวะนี้อีฉันขอหนีก่อนนะคะ จะตายแล้วเนี่ยอ่ะทุกคนรวมพลค่ะ ตีจิ้งเหลนค่ะ ตีจิ้งเหลน มาตีจิ้งเหลนก่อนค่ะ หยุดเดี๋ยวนี้นะคะ คุณมีสิทธิ์ที่จะไม่พูดค่ะมันนี่เลยค่ะ คุณต้องหยุดการกระทำเหล่านั้นเดี๋ยวนี้นะคะบังอาจที่จะมาทำลูกรักอีฉันได้ยังไงคะ นั่นล่ะค่ะ คือบทเรียนของคนที่กล้าบังอาจมาแตะต้องลูกฉันนะคะ ก็มรณภาพกันให้หมดตี้ไปเลยค่ะ มาค่ะทุกคนรวมพลค่ะ เราจะเผด็จศึกแล้วค่ะ Assemble ตีเข้าไปค่ะ บุกเข้าไปค่ะ อย่าได้กลัวค่ะทุกคน คุณพี่โตโร่จะไปไหนอะฮะมานี่หน่อยได้ไหมล่ะฮะโอ้ยเยอะแยะโยเยะไปหมดไม่รู้จะเกี่ยวใครใช้เคียวกับใครแล้วกันนะโอ้โหอะไรก็ไม่รู้ค่ะ เกี่ยวพ่อหนุ่มสองคนนี้แล้วกันนะคะ ขออนุญาตควบสองไปเลย แล้วก็นั่นล่ะค่ะ victory บอกเอาไว้เลยแล้วกันนะคะว่าเคียวหนูนี่ใหญ่ ถ้าครั้งหน้าหนูจะเอาเคียวไปเกี่ยวใครก็รอติดตามกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ฝันดีราตรีสวัสดิ์หลับได้เงินหมื่นตื่นได้เงินแสนเวลาเศร้าก็คิดถึงเรานะจ๊ะบ๊ายบาย
บูรพารัสมิงพระพุทธคุณังบูรพารัสมิงพระธรรมเมตัง